มาพี่น้อง บ่ได้กินโดนละจ้าราดหน้า อืม กรอบกรอบ อ่ะคนจ้ะ อืม กินเบิดบ่ล่ะ ออกก่อนได้บ่ กินบ่เบิดเนาะ ออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ออกไว้ข้าง หลายโพด สวัสดีค่ะสาวเดือนจะมาพบมาพอกันคือเก่ากับพี่น้องโอ้ยลมหนาวแหม <laughs> สาวเดือนได้อีหยังล่ะ ตำราดหน้าค่ะเออเห็นคะน้ามันถึกฝน ค่ะคะน้า คะน้าหมี่กรอบค่ะอุ้ย แซ่บๆจากเขาซิมแบบ อะไรนะราดหน้าหมี่กรอบอุ้ยบอกผิด ราดหน้าหมี่กรอบสินะเออเขาบอกเขาล้ำผิด ก็ต้องฝ้าวจวดเลยเนี่ย เดี๋ยวเด้อ ไปแซ่บบ่ เอามาถ่ายรูป <laughs> เพอเวอร์อยู่ติ มาพี่น้องจ้า เออแกหนาวก็ดูคือลมหนาวดีแต่ ลมหนาวมามาแล้วเออที่สิหนาวยังไว้แต่ มา เดี๋ยวสร้างแมวเป่ากินก่อนราดหน้ามันจังบ่เป็นสร้าง <laughs> จวด องุ่นดอง <laughs> มาพี่น้อง บ่ได้กินโดนละจ้าราดหน้า อืม กรอบกรอบ อ่ะคนจ้ะ อืม มันเส้นใหญ่เนาะ ใครมีอันมาล่ะ มีส่วนมีเหลืองนะ ซอยใส่หมู บรรยากาศทะเลหมอก บ่ค่อยมักกินหรอกค่ะ มันโดนกินก็แซ่บอยู่ สูตรตำๆบ่ได้ มาพี่น้อง อ่อนดีอยู่ แต่เต้าเจี้ยวด้วย อ่อนหนา มีเนาะมีแล้วไปทอดเลยพี่น้อง ทอดมันสุกก่อน แต่หลายบท ความอยากความหิว มันไม่สัญญาบ้านเขา ก็ไปซื้อมา ผัดซีอิ๊วก็แซ่บเนาะ ผัดซีอิ๊วคะน้า ด้วยกินหมี่กรอบชอบกิน กรอบ น้ำตาลจักนิดหน่อย บ่ค่อยหวาน อืม เส้นนี้บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เป็นหมี่อะนะฮะ มีหยังก็มีซั่วฝรั่งนะเกาหลีเกาหลีหยัง แล้วไปทอด ที่บ่ลงเบิด <laughs> เลย แซ่บอยู่เด้อจ้ะอืม แซ่บบ่แซ่บก็กินมันแซ่บจ้ะเนาะ กินโซ่ แม่นบ่ แซ่บจ้ะแซ่บอยู่ พอกินได้จ้ะอืม ฝีมือข้อยอะพอกินได้อยู่ อาหารไทยอาหารอีสาน เป็นเบิดข้อย เออกินหยังก็เฮ็ดต้องเฮ็ดให้เป็นแต่จ้ะอยู่เมืองนอก หาซื้อไว้ละ ลมหนาวน่ะ งามบ่ ว่าก็ได้ อืม หมอกเต็มเลย หมูคือหยาบจ้ะวะอืมไปกินน้ำจะแล้วติ อืม มันหยาบหยาบ น้ำบ่ บ่แซ่บ มันบ่คือหมี่บ้านเรา เป็นหมี่ซั่วมา ต้องเป็นหมี่ฟูๆเนาะยามทอด ขออภัยเลย บ่เป็นตาเบิ่ง แต่ว่าราดน้ำหน่อยแซ่บแซ่บ ไปจ้ะ
Arrête, espèce de jambon. Arrête, espèce de dindon.
เขาอยากกินนั่นอิ่มจ้ะพี่น้องอืมบ่จะว่าเขาเด้อ บ่แซ่บอยู่จ้ะ เก็บไว้ตลอดนะจ้ะ มันเฮ็ดมีเหลียงกินมา
Oh, yummy.
เอาล่ะพี่น้องจ้าสาวเดือนขออนุญาตกินให้อิ่มเลยจ้ะเด้อแซ่บอยู่เด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเส้นหมี่นี่ กรอบอยู่จ้ะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าบ่คือของไทยเราแต่ว่ามันเป็นหมี่ซั่วที่ว่าข้อยเอามาไผแต่ผัดอืม แซ่บราดหน้าก็แซ่บน้ำแซ่บอร่อย <laughs> เอาละค่ะพี่น้องมาคลิปนี้ของสาวเดือนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อ พบกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ